คลิปที่แนะนำไม่ได้ใน Facebook อะ ช่วงนี้เราเจอบ่อยเลยนะ <laughs> แล้วก็เห็นคนอื่นเขาเจอบ่อยเลย ส่วนใหญ่อะที่มันแนะนำไม่ได้เนี่ย เท่าที่เราโดนนะ ก็คือการแต่งกายไม่ค่อยสุภาพนะ สังเกตอะ ถ้าเราใส่เสื้อข้างในเป็นแบบ อ่า เป็นแบบเสื้อในอะ แล้วเราก็เปิดคอเสื้อนะ เห็น เห็นเสื้อในอะ จะโดนแนะนำไม่ได้หลาย ทั้งๆที่ ทั้งๆที่ อ่า เนื้อหาในคลิปอะ คำพูดในคลิปอะ มันก็คล้ายๆกับที่ผ่านมาที่มันเป็นคลิปที่แนะนำได้อะ แต่อันนี้คือมันแนะนำไม่ได้ นี่ก็คือว่า เราสังเกตแล้ว ก่อนหน้าก็แนะนำไม่ได้ ก็ใส่เสื้อแบบเปิดคอไง แล้วก็เห็นเสื้อในอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันดูไม่สุภาพมั้ง อืม เราก็เลย <laughs> หลังจากนั้นเราก็เลยแต่งตัวให้มิดชิดขึ้นนะนะ อืม หรือไม่ก็ถ้าจะใส่เสื้อข้างในเนี่ย ก็ไม่ควรจะเป็นเสื้อในอ่ะ ควรจะเป็นแบบเสื้อแบบ เสื้อที่เขาซับในอ่ะ เป็นเสื้อที่ใส่ซับในอย่างนั้นอ่ะ แต่ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่เปิดคอ เปิดคอเสื้อให้เห็นเสื้อในอย่างเงี้ย มันดูไม่สุภาพ เดี๋ยวนี้รู้สึกเขา เขาเคร่งมากขึ้นนะ Facebook อ่ะ เขาเข้มงวดมากขึ้น แล้วก็เรื่องทั้งเรื่องการแต่งตัว ทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมก็ต้องเหมาะสม แล้วก็กิริยาท่าทางอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีเราเผลอไปทำกิริยาท่าทางเนี่ย ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย ไปขยับขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ นั่งไม่เหมาะสม ก็โดนเตือนแนะนำไม่ได้ บางคลิปก็สร้างรายได้ไม่ได้ด้วยนะ อืม แล้วก็คำพูดที่ ที่ ที่ไม่เหมาะสมนี่ก็โดนเหมือนกัน ทุกอย่างเลยคือก่อนจะโพสต์ลง Facebook เนี่ยก็คือว่า หนึ่งก็คืออันดับแรกก็คือ อ่า เนื้อหาคำพูดในคลิปอะ คอนเทนต์เนี่ยคือมันต้องเหมาะสมอะนะ แล้วก็ไม่ควรมีคำพูดล่อแหลมอะนะ แล้วก็สองก็คือการแต่งกาย การแต่งกายนี่ต้องสุภาพอะนะ ขนาดเราใส่แล้วแบบเปิดเห็นเสื้อในนิดนึงยังโดนแนะนำไม่ได้เลย <laughs> คือหลังจากนั้นก็คงไม่ คงไม่ใส่เสื้อเปิดคอให้เห็นเสื้อในแล้วแหละ อืม แล้วก็กิริยาท่าทางด้วย กิริยาท่าทางต้องเหมาะสม แบบนั่งต้องสุภาพ มือไม้อะไรต้องสุภาพนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมก็ต้องเหมาะสมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็โดนบ่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพจสังเกตเพจที่โดนแนะนำไม่ได้เนี่ย โดนคลิปที่ อ่า ไม่ถึงขั้นเพจแนะนำไม่ได้นะ เพียงแต่ว่ามันมีโพสต์ที่แนะนำไม่ได้บ่อยๆเนี่ย การเข้าถึงจะลดลงนะ หรือแม้แต่ถึงการเข้าถึงจะเยอะยอดวิวจะเยอะเหมือนเดิมเนี่ย แต่เหรียญ เหรียญต่อคลิปอะ เหรียญต่อยอดวิวอะมันจะลดลง อย่างถ้าเป็นเพจปกติเนี่ย อ่า แสนวิวเหรียญอาจจะได้ประมาณหลายดอลลาร์อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเพจที่เคยแบบว่ามีโพสต์ที่แนะนำไม่ได้เนี่ย สังเกตเหรียญเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วแสนวิวอะ ทั้งสองเพจอะ เพจที่มีโพสต์ที่แนะนำไม่ได้เนี่ยเหรียญจะลดลงไป ของเราลดลงไปแบบเยอะมากเลยนะ และตอนนี้ก็คือว่าเหรียญอะ เอ่อ เหรียญที่ได้จากรูปภาพหรือ story เนี่ยมันเยอะกว่าไอ้นี่ไปแล้วนะ เยอะกว่าคลิป Reels แล้วอะ อืม เราก็เลยตอนนี้ก็เลยมา มาหันมาแบบเพจที่ เอ่อ คลิป Reels เราเหรียญน้อยลงอะ เราก็จะหันมาทำไอ้นี่มากขึ้น มาโพสต์ รูปภาพ โพสต์ story โพสต์อะไรที่มันได้เหรียญมากขึ้นอะ อืม